เอาครับพี่น้อง
ต้องกอดเขา
รอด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 โอ้ไปแล้วไปแล้ว
นี่
ไปแล้วเอามันออกไปไปมันไปแล้ว
เอ้ยพี่
มาพี่น้อง สวัสดีครับพบกับผมบ่าวฮังรินถิ่นอีสาน เก่าครับพี่น้องวันนี้มาใส่เบ็ดกับพ่อใหญ่อ้วนฮังรินคือเก่าครับ อยู่ทงอยู่ทาครับผม นี่โอ้บุญข้าวสากครับอันนี้เพื่อนออกมา ให้เจ้าที่เจ้าทาน ที่ให้ มีพี่ให้พี่หนาครับผม น้ำหมาไล่ครับ ฝนตกหนักช่วงนี้ น้ำไล่ครับ เบิ่งว่า นี่ได้บ่มือนะคุณนะน้ำล้นขันแทนาเลยครับผม มีวันใส่อยู่พุ่นครับ มีวันใส่อยู่พุ่น คือว่า ขันแทนาคาดครับผม ฝนดีจังปีนี้ ในยางลัดเราฟังนี้ครับ
น้ำเป็นนี่สิ
น้ำมันไหลดิ
คิดเป็นอยู่ดอก
ปลาคอใหญ่อะ
แต่ว่า คิดอยู่หรอก ทางอยู่เอา
นี่ครับ นี่ขี้เดียนคือเก่าแล้วครับผม น้ำมาแหง
เอ้ยใส่น้ำขึ้นใส่น้ำขึ้น เห็นได้บุพวกนี้น้ำไหลตวดตวดอยู่
น้ำล้นคันเทนาครับ
อ่ะ โอ้ยป่านมาอยู่พี่แล้ว มันอยู่แล้วในป่าอ้อยอ่ะ
หลังจากเมื่อคืนฝนตกแหงครับ
โอ้ย แห้งแห้งออกมาหน้าก็บ่ได้น้ำท่วมที่ท่วมแดน200
เบ็ดจักลังมือนะ
60 หลัง
เบ็ด60 ลังครับ
ใส่ เยอะๆต้องเบิ่งซื้อ เพื่อมันได้ป่นได้แก้ว
ผมบ่เคยมาใส่ที่นอฟังนะ
บ่ แต่หน้าไฟจิบ หน้าไฟจิบไปอยู่นี่ เด็กลงไปใส่หน้าไฟจิบมันก็
อู้น้
น้ำล้นกระโพดบ่มีหมองยาง
ำลายครับพุทธ
มีหมองยางกระแทก
โอ้ ให้ได้ก็เป็นตามีปลาเนาะ
โอ้ย งวด จูบใส่เจ้าเจ้า
<laughs> ไม่วันไปกวนเงียมา เต็มสูบเลยครับมื้อนี้
เอ้ย ยังไงบุ น้ำมันไหล แต่ว่าก็สิบ่พอได้ป่นแจ่วอยู่อะ
บุญนะพัด อู้ บุญนะ น้ำลวดมาพุ้นนะเนาะ
เราก็หน้าพุ้นแหล้ว มันบ่หน้าบ่งเสียงพ่อใหญ่ดอนนั่น ล้นทีบล้นแดนมาเลย น้ำไหลไปหลังกันนะ ปลามันขึ้นเลยจีบเลยจีบเลยจีบ หน้าไปเพ่งบอกกับเราอยู่บ่หั่น ว่าปลาก็เป็นแต่มีดอก แต่ว่ามันเลยน้ำมันไหลแล้วอะ
แม่นอยู่ น้ำมันไหล
ห้อมขึ้นไปหน้าโคกนี่ ห้อมนี่แล้ว ก็พุ่นน่ะ หม่องนึงขึ้นนี่พุ่นน่ะ
ไปครับ
เอ้ย ยามกลับพี่น้องเอ้ย
นี่
ดึงลุกลุกดู
โอ้โห นี่ครับผม
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้ย คักปานกันเชือกบ่ขาด
โอ้ อย่าเสียงนะครับ นี่ มาแล้วครับพี่น้อง
มันมัน มื้อนี้มันมัน ทุกๆ น้ำขึ้น ปลามันขึ้นมา
น้ำขึ้นครับ ใส่แล้วไม่อ้วนยามกลับครับผม เฮ้ย หลุดดิ
โอ้ย ขนาดเขาลึกๆ ยังหลุดอยู่
อู้ อีกแล้วครับ <laughs> เกือบครับผม
โอ้ ขนาดมันเขาลึกปานนี้
ขาแต่โซปลาอยู่ครับ <laughs> เกือบไม่ได้กินครับพี่น้อง
น้ำมัน
<laughs> นี่
ขนาดเขาลึกๆ มันก็ยังนั่นอยู่
อู้ ใครยกคุบทันนะ
โอ้
อื้อหือ ประมาทบ่ได้เลยครับผม
โอ้ย มัน คันมันอยู่โคกหลายมันก็ไคอยู่
นี่ทุ่งมันคือเขาครับ เลี้ยงๆ นี่บ่แม่นหยังนะครับ
จับกลับเลย ปลาเข็งตัวหนึ่ง ปลาขาวตัวหนึ่ง ปลาค่อตัวหนึ่งแล้ว เออ ว่าปลาน้ำมันหวดมันเหี้ย
แม่นอยู่
ใส่เบิ่งสามสี่หลัง
เอาเบ็ดมาเพิ่มอีก ทางพุ้นมันน้ำไหล ที่ดิ
ปลาค่อ ปลาค่อ
เอาอีกแล้วครับผม สองหลังติดครับพี่น้อง
แต้มสอง แต้มสอง
นี่
ยามครับ โอ้ เป็นตะมานอยู่ดอกมื้อนี้
ผ่านครับ บรรยากาศก็ดีนะครับพี่น้อง นี่
ฝนมันเบิดแล้ววะ ฝนเนี่ย
บรรยากาศก็ดีครับผม
คักตกแน่เว้ย ตกสามมื้อสามคืนเรียงกันฝนก็ได้ ซากตกก็ตกโพดตกโพด
พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ใส่เบ็ดเรียบร้อยแล้วครับ กับพี่วัน อันนี้ยามลองเบิ่งรอบแรกครับ นี่ ม่านคือเก่าแล้วครับมื้อนี้
น้ำขึ้นมัน
เมื่อกี้เก็บบ่ได้กินแล้วครับ <laughs> ดีแต่ครบทันครับผม
นั่นเนาะ
เอาแล้วครับพี่น้อง นี่ บังเค็งครับ บอกแล้ว
เอ้ย อย่างในนอตแต้มแรกนี่คือจังพันกันเถอะเนาะ
ระวังนะ
มันพันปานนี้มัน
ประวัติลายกันนะเลย ตัวงามอยู่ครับพี่น้อง
พันโคตรเลย ถือก็ถือ
มินแล้วดิน่ะ เงิน มินแล้ว มิน เฝ้าขึ้นเฝ้าขึ้น <laughs> จับก่อน นี่ครับ
แต้มแรกพี่น้องขึ้นนี่
โอ้มื้อนี้ไปเอาทุ่งมันมาครับ
สู้โดนบ่ได้สู้โดนบ่ได้
สวยโดนมาได้ครับ
<laughs> เพื่อบ่ได้
บางแรงขั้นหลุดมือไปรอบๆนึงครับ
ไข่ดอกตัวปลาต้มอยู่ดอกมันปน
นี่
มันปลาปนปลาต้มอยู่
อยู่ทงอยู่ทาคือเก่าแล้วครับพี่น้องกับพญวันครับผม หาอยู่หากินใส่เบ็ด นี่
นี่
เฮ้ย
ปลาเสี่ยม
ปลาเสียมครับพี่น้อง
โอ้ยใหญ่ก็บ่ซิวจักหน่อย <laughs> โอ้ยแต้มสองก็ได้
<laughs> เอาเบิดครับ มาได้กินได้ครับพี่น้องหาอยู่หากินครับผม
โอ้ ใหญ่ก็บ่ซิวหน่อยเดียวนึงก็ยังว่ากินเบ็ดอยู่
<laughs> นี่ครับเบิ่ง นี่มื้อนี้มี อีเกิงอยู่ด้วยครับมื้อนี้
เห็นไหม
นี่ครับเดือดง่ายอยู่ครับ
ใครโดนมีเดียนมีดาวให้ดูให้เบิ่งอยู่
เมื่อคืนนี้ ฝนนำลงมาครับพี่น้องเลย
สามมื้อสามคืนเนาะ
สามมื้อสามคืนครับท่วมทีบท่วมแดนครับผม หลังสุดท้าย <laughs> ปลาเข่งครับพี่น้อง ปลาเข็ง นี่ครับ ปลาเข็งเมละ ปลาเข็งเมละเส้น เอาครับพี่น้อง
เบิ่งปอดเขา
ยามรอบซองครับ ไป
เบิ่งปอดเขา
รอดโอ้ไปแล้ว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 
รอบสองพี่น้องรอบสองหนีรอดหนีหนี
ไปแล้วเอามันออกไปไปมันไปแล้ว
เอ้ยพี่
มาพี่แล้ว
โอ้ป่ายังวะ
ระวังนะ โอ้โหคันเบ็ดจมเลยครับ
กว่าของมูลหมดเลย คือตัวใหญ่ปานใดคือจัง
ไงอยู่ โอ้โห นี่ครับ
รอบสองพี่น้องเอ้ย
นี่กำคอกันครับ โอ้โห นี่พี่น้อง
รอบสอง รอบสองพี่น้องเอ้ย
ให้เบิ่งใกล้ๆครับ ให้ท้องมันขึ้นนะ นี่ นี่ครับ ตั้งเดียวกันเลยครับ ตั้งเดียวกันกับวังแดงครับ
น้ำมันตื้น กินน้ำมันตื้นนะปลา
แม่นอยู่
ปลาอยู่หนอง
อุ้ย ปลาไหลอยู่พี่น้อง
โอ้ ก็แม่นตึกแหนี่มุดจนตาแดง
<laughs> นี่ครับ
ตาแดงตาดำบ่ได้ จำนี่ก็ได้ เทียสิได้มันนี่
นี่
โอ้ เป็นของเฮาแล้วละ
มาแล้วครับเนี่ย
เป็นเข้าถุงแล้ว
เรียบร้อยครับ โอ้โห ดึง
โอ้โห มันเวียงเลยพุ่นนะ
แต้มเข่งครับ แต้มนี้ครับ
เออ ถูกมันหมาน ถูกมันหมาน
ที่อีกตัวหนึ่งนะครับ ปลายังวะ เฮ้ย โอ้ ปลาลดครับ เห็นไหมครับ ปลาลดถึกเบ็ดครับ ได้ไม่ย้อนมากัน
เบ็ดเบอร์นี้ถือรถเงินตัว
สวบจังหวะอาปากเทือกพอดี ตัวงามอยู่เด้
โอ้ พี่น้องเอ้ย รอบสอง แต้มสองมึงนะ นั่นนั่นนั่น
หลุดซะ
นั่นนั่นนั่น โอ้ เบ็ดดวงว่าไง ปลาลดถืก
หลุดครับ ตัวงามอยู่ ปิ้ง
ปลอดภัยก่อน
ปลอดภัยไว้ก่อน ปลอดภัยไว้ก่อนครับ โอ้
ก็ปลาไหลนี่นะ
ปิดไว้ก่อนครับ เพราะว่ามันใกล้น้ำพี่น้อง
ซ้ายก็น้ำ ขวาก็น้ำเว้ย
นี่จะเป็นหวาดเสียวครับ
บัวปลามันก็น้อยๆนึง
นี่
คันจังซี่นี่มั่นใจอยู่นี่
ตกถึงทองแท้ครับ กับรุ่นนี้
โอ้ มึงดูมึงมันกินได้จังได๋ ปากน้อยๆนึง กินเขาลึกขึ้นนะ
เออ มันซอบจังได๋มันเนาะ
จังได้ปลาไหลมื้อนั้นเด้อ ลูกก้อนนะ มันบ่กินเนาะ ถืกสันหลังมันนะ
<laughs>
ปลาไหลตัวนั้น
อยู่ไส
ว้าย เป็นจังได๋บ่ไปถืกสันหลังมันนะ
ดิ้นพอดีปะ
จังวะ ตัวแล้วมันไปไหนบ่
ปลายังนอนดิ้นนำแนบนำแนบ ปลาเข็งครับ ปลาเข็งอีกแล้ว
กิน มันก็ยังพอถูไถอยู่
นี่ตัวหามอยู่เนาะ
แต่ว่ามื้อนั้นเนาะได้อู้ได้สามแม่เนาะบัก
จัก10ตัวนี่ปนแซ่บเด้ปลาเข่งเลย
ปิ้ง
วิ่งถักยา
ยี่ ข้าเกียร์
เข้าฮอนๆเนาะ
เฮ็ดแจ่วสุ่มๆโอ้ย
จุดตัวนั้นครับพี่น้อง ว่าเราหิวเข้าแล้วครับ ปัจจุบันสรุปผลงานครับ
พี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็ถือว่า
โอ้
กุ้มอยู่หรอกมื้อนี้
โห
ได้ซ้ำนี่ก็ได้วางแรกก็ได้อยู่
นี่ครับ แรงก็ได้2ตัวอยู่ครับปลาคอ แล้วเบิ่งใน ต้นคลิปครับผม นี่คือว่าใส่งามอยู่ครับ นี่มี2ถุงครับ <laughs> โอ้นี่ครับ
กุ้ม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 พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
คุ้มค่าแล้วครับนี่
ว่ามันสิบ่ได้ปน ได้อยู่ดอกมื้อนี้
ผมเด็ดเลยปนแล้วครับเนี่ย คือว่าคักครับผม หาอยู่หากินคือเก่าแล้วครับกับพญวัน
เฮ้ยพี่น้องเอ้ยสิขึ้นไปหน้าก้อนบาทนี่
เด็กแล้วครับผม
4 ทุ่มกว่าแล้วบ่
เข้าบ้านนอนแล้วครับ ครับผมก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ผมกับพญวันในเด้อครับผม ฝากติดตามช่อง YouTube ฮังลินที่นิสันเป็นกำลังใจ ให้เฮ็ดคลิป ออกมาเรื่อยๆครับผม พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องวันนี้ก็สวัสดีครับผม